สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆนะครับ ตอน6 โมงเช้าครับผม เฮามายามเบ็ดกันครับ ยามเบ็ดเฮาก็ยามมาได้หลายหลังแล้วครับบ่มีแต้มครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี้ครับ มีอาการครับผม หลังนี้มีอาการครับ นะครับผม ดึงแห้งเลยครับ เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเลย มาผู้เดียวครับมื้อนี้แม่บ้านบ่มานำ แม่บ้านบ่อยากตื่น <laughs> ตื่นแต่เช้าหลายเมื่อคืนกลับดึกครับ มาผู้เดียวมาผู้เดียว สิได้โตบ่พี่น้อง นี่ครับผม มาแล้วปลาช่อนที่เขาแหละครับผม ครับ ปลาช่อนครับ ใส่งามๆเลยครับใส่นี่ ใส่ปิ้งใส่ข้าวสากครับนี่พอดีนี่ ยายข้าวสากพอดีครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับบ่มีผู้เตะบ่มีคนถือกล้องให้ครับผม อนุญาตปลดปลาก็ ทางด้านหน้าเขามีอาการครับผมทางด้านหน้าเขา มีอาการนี่แล้วครับ อย่างมากยินเสียงดินบัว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 ครับผม ก็ไม่รุดเลยทีพี่น้อง <laughs> โอ้ยว่าท่านได้รุดครับว่าท่านได้รุดยังดิ้นอยู่ครับ ยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่ โอ้ ใส่งามๆมือเอาเลยครับ ช่อนครับ ใส่งามๆเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ปลาช่อนครับปลาช่อนใส่งามๆ แต้มที่สองครับผม เช้านี้แต้มที่สองครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาอีกก่อนเด้อครับ ครับก็ได้ปลดปลาเสร็จแล้วครับผมนี่ สองแต้มสวยๆครับไปลุยกันต่อครับ ว่าสิมีแต้มสามมาบ่ ไปลุยกันต่อเลย นี้ว่าไง อันนี้ เหยื่อหายแฟบครับผมเดี๋ยวกลับมายังไม่เก็บมัน เหยื่อหายแซบหลังนี้เป็นไง ก็นะ หลังนี้ก็เหยื่อหายแฟบครับผม เหยื่อหายแซบเหยื่อหายแซบ หลังที่สามเอา หลังนี้ก็เหยื่อหายแฟบครับผม เดี๋ยวตอนถือปลาที่ใต้ให้เบิ้งนะครับ ผมถ่ายไปเรื่อยๆเงาคลิปมันเหี่ยเงาครับผม ครับหลังดันหนามีอาการอีกแล้วครับผมห้องยางมากมันดิ้นนะครับ หลังดันหนามีอาการอีกแล้วนี่ครับผม เบ็ดเนาะพุ่นครับตัวปลาอยู่ในพุ่นเดี๋ยวขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ แต้มที่สามมาแล้วจ้า แต้มที่สามครับใส่งามๆเลยครับใส่สำคัญเบิดครับปลา แต้มที่สามครับผมขออนุญาตเก็บปลากันครับ แต้มที่สามครับผม ปลดปลาครับ ทายผู้เดียวครับแม่บ้านมาม่าน้ำมือนี่ ครับผม แต้มที่3ใส่สวยๆครับ นี่ก็มีอาการอีกแล้วนะครับผม ปลา นี่ครับหัวปลาเดี๋ยวขึ้นมากันครับ เดี๋ยวมันจะหลุด <laughs> เดี๋ยวมันจะหลุดก่อน มันคือพันดีเถอะพี่น้อง โอ้ใส่สวยด้วยครับนี่ หลุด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  นะครับจับตัวได้แล้ว จับตัวได้ถือว่าบ่หลุด ครับผม แต้มที่4ครับ ปลาช่อนใส่งามๆครับผม ปลาช่อนใส่งามๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดครับผม ตั้งกล้องกันพี่น้อง จุ๊บ ครับเห็นไหมครับไทยผู้เดียวก็ที่ทุลักทุเลยังน้อยนะครับ แต้มที่4ครับโอ้ยยังไม่กินมันพี่น้องนี่ ห้อยขับอีกระปูบ่ ปลาคอใหญ่มาสวบมันเด้ <laughs> โอ้ปลาคอใหญ่สวบรุ่นนี้ได้คือดิ4 โลนะครับนะครับผมแต้มที่4ครับ หมันๆครับผม ครับหลังด้านหน้ามีอาการอีกแล้วครับผมเขายางมาได้ยินเสียงดินตะไคร้เลยครับ โตใหญ่อยู่พี่น้อง นะครับผม มีอาการดิ้นมีอาการดิ้นโอ้อยู่ครับอยู่ครับ โอ้ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวนะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ใส่ปลาซะ แต้มที่6ครับผม ตัวใหญ่ครับ แต้มที่6ครับ ตัวสำคัญนะครับ ที่ปลาคอน้อยครับผม <laughs> ติดอยู่ข้างกันเลยครับตัวปลาคอใหญ่ข้างหันเขาได้อยู่ตรงนะครับ หลังนี้ติดกันครับปลาคอน้อยครับผม เพิ่นมาเบิ่งหน้าครับผม จักรยานเป็นยางไปใส่ดูยางไปพุ่นละ แต้มที่7ครับ ปลาช่อนน้อยลูกมันบ่ตัวนี้ครับ นี่ครับเหลือเบ็ดอยู่อีก นะครับสองหลังข้างหน้าพุ่นครับ แนมไปว่ามีอาการนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลากันครับปลาเขาได้ไหม ตัวใหญ่ ขออนุญาตปลดปลาก่อน ได้ยำเบ็ดแล้วแล้วนะครับผม เบ็ด60หลังครับ กับปลา7ตัวครับเช้านี้ครับ เดี๋ยวจังไปสรุปผลงานอีกทีอยุรถครับผม ปลา7ตัว กับเช้านี้ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆครับ โอ้งามครับผม บรรยากาศบ้านเฮา บ่อึดปูอึดปลากินหรอกครับว่าจะหา ว่าจะออกมาหาได้กินโหลดครับผม นี่ก็ ย้ายข้าวสากพอดีเลยครับมื้อนี้ ปิ้งใส่ ห่อข้าวสาก ครับผมนี่ เดี๋ยวจะไปสรุปผลงานอยู่รถครับพูนรถเขาจอดอยู่พูนครับ กำลังยางไว้ครับ <coughs> ครับมาสรุปผลงานกันครับเนาะได้มาหอดรถแล้วครับ สรุปผลงานนี่เอากล่องผมไปในถุงนะครับ นี่นะครับ7แต้มครับผม เขียดนี่เขาเลียแต่เมื่อคืนครับเขียดนี่เดี๋ยวไป เอาไปถกเบ็ดครับภาษาไทยเขาเอื่นยังยกเบ็ดนะครับ ใส่คัดไม้ไผ่เงี้ยวๆนะครับ นี่ครับผลงานเสาร์นี้ครับ7แต้มครับผม แล้วก็ได้เก็บเบ็ดเก็บยังมาแล้วครับ <coughs> เมื่อคืนนี้ก็ได้7เทือนครับ7แต้มครับเมื่อคืนนี่ เสาร์นี้มาก็ได้อีก7ครับผมเป็น14ครับ รวมๆก็สิได้ปลาประมาณ2โล3โลนี่ครับ พอได้ปิ้งใส่ข้าวสากครับผม เดี๋ยวสิได้เข้าบ้านนะครับผม ถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ได้ด้วยครับผม เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ งานรอบอยู่บ้านนี่ครับ เทลง นี่ครับผม ผลงานร่วมครับปลาเข็งนี่บ่เกี่ยวเด้อพี่น้องปลาเข็ง2ตัวนี้บ่เกี่ยวครับ มีแต่ปลาคอครับผม ปลาเข็งตัวนี้ได้มาขึ้นครับ งานรวมครับ เสาร์นี้ครับของมาขึ้น กับของย่ำเสา ปลาคอตัวมัน ปลาคอโอ้โดดแล้วหางไหม
ใส่ข้างในเนี่ย